สวัสดีพี่น้อง FC ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้อง FC ฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวา หรือว่าจะเป็นพี่น้อง FC ทางต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ไทบ้านท่ายมก็ต้องขอบคุณพี่น้องขอบคุณแล้วก็ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง มื้อนี้ไทบ้านท่ายม ได้รับการบ้านพี่น้องได้รับการบ้านมีการบ้านอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ได้รับการบ้านจากช่อง สาวดอยสตอรี่พี่น้องนะ เพิ่นทีมการบ้านไปไทบ้านท่ายมพี่น้องเอามาเฮ็ด <laughs> สาวดอยเพิ่นบอกว่า ให้ไทบ้านท่ายม แต่งเพลงเกี่ยวกับเพิ่นเนี่ยจักเพลงแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะมันสิออกมาแนวใดว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ไทบ้านท่ายมก็เลยไป พยายามพี่น้องไทบ้านท่ายมก็พยายามไปเบิ่งคลิปของเพิ่นเนาะพี่น้องเวลาเพิ่นไลฟ์สดก็ไปเบิ่ง ไปจับเอาคำบอกคำจาเพิ่นก็ไปเบิ่งสิ่งแวดล้อมข้างกายเพิ่นนะพี่น้อง พยายามจะเอามาไปติดประต่อกันนะมันออกมาเป็นเพลงพี่น้องมันจะออกมาเป็นแนวใดพี่น้อง <laughs> พี่น้องจังมาลองฟังเบิ่งพี่น้องว่ามันจะออกมาเป็นแนวใดเนาะ แต่ว่าพี่น้องซอยตั้งชื่อให้ได้เด้อพี่น้องเด้อไทบ้านท่ายมบ่ฮู้จักว่าสิตั้งชื่อว่าจังได <laughs> เอามาลองฟังเบิ่งพี่น้องมาลองฟังเบิ่งมันสิออกมาเป็นแบบใด ไผอยากต้อยห่มอยากฟังคนจม ไปบ้านสาวดอย ผู้ใดอยากกินต้มหอย ไปบ้านสาวดอยมีแต่หอยใหญ่ ใหญ่ <laughs> ได้ฟังสาวดอยเว้าแล้ว เฮ็ดให้เฮานี่น้ำลายไหล อยากกินต้ม หอยใหญ่ เฮ็ด จังใด สิได้ กิน นอ ว่าจังใดนอ สิได้กินบ่นอ ต้มหอยใหญ่ ข้างห้วยไต ห่มไผ่ กินต้มหอยใหญ่คือสิแซ่บคัก บ่แม่นทำท่าเว้าเด้อเรื่องหอยแนวของคอยมัก <laughs> มือใดได้จูบที่รัก เอา KFC มาแลกก็บ่เอา อยากเด้อยากกินหอยดอยเต่า ได้ฟังสาวดอยเว้า แล้วน้ำลายค่อยไหล <laughs> เอาจัดให้แล้วเด้อสาวดอยเด้อ ตามคำขอจัดให้แล้วเด้อสาวดอยที่มวนบ่มวนก็ อันนั้นก็แล้วแต่ <laughs> อ้าว เอา ช่วงนี้เวลานี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้มันเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูกาล มันเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูกาลมีทั้งร้อนทั้งหนาวมีทั้งฝนเนาะพี่น้องเนาะ บางมื้อ 3-4 ฤดูพี่น้องอุ้ยปรับตัวนั่งบ่ทันพี่น้องนะ บางมื้อก็มีลมบ่าหมู <laughs> เอ๊ะก็ ผ่านๆมาก็เฮาเห็นกันอยู่พี่น้องเนาะอุ้ยสารพัดอย่างเนาะ อ้าวอย่าลืมเด้อพี่น้องมื้อแลงนี่ยังทันอยู่ยังทันอยู่พี่น้องเนาะ เข้าไปกลุ่มไลฟ์สดกลุ่มปิดเฮาพี่น้องเนาะเอ้ย ไปฟังเสียงพี่น้อง เป็ดน้อยคำหล้าเฮาพี่น้องเอ้ยน้องเป็ดน้อยคำหล้าเฮาเพิ่นนี่มา เล่นจัดๆให้เฮาเบิ่งพี่น้องนะเอ้ยนะ เพิ่นสิมาร้องเพลงเอาอาจสิมีแนวมาเซอร์ไพรส์พี่น้องนะ อย่าลืมนะพี่น้องมื้อนี้เซอร์ไพรส์แท้ๆนะ มาเบิ่งวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของน้องพี่น้องนะ รับรองว่าบ่หยุดนิ่งแท้พี่น้องรับรองว่าบ่หยุดนิ่งแท้นะ ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงพี่น้องนะเอ้ย มาเบิ่งพี่น้องมื้อแลงนี่นะน้องคำหล้าเขานี่จัดเต็มที่เลยพี่น้อง <laughs> เข้าไปเบิ่งพี่น้องนะ นอกจากพวกเฮาจะได้ รับความสนุกสนานจากน้องคำหล้าของเฮาแล้วพี่น้อง หมู่เฮายังจะได้ร่วมกัน สมทบทุนเนาะพี่น้องเนาะสมทบทุนบอกว่าสมทบทุนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสมทบทุนซื้อ ขนนกให้แม่ยนกเพิ่นพี่น้องแม่ยนกน้อยเสียงอีสานพี่น้องนะ เพื่อแม่ยนน้อยเพิ่นสินำเอาไปต่อยอด รับรองว่าบ่สูญเปล่าพี่น้องรับรองว่าบ่สูญเปล่าพี่น้องรับรองว่าบ่สูญเปล่าเนาะ เฮ็ดให้ผู้เฒ่ามีรอยยิ้มพี่น้อง <laughs> เฮ็ดให้ผู้เฒ่ามีรอยยิ้มพี่น้องนะ แล้วเฮาก็ซื้อความสุขให้พวกตัวเฮาพวกนำพี่น้องนะ แต่ว่าอันนี้มันก็อยู่ที่ความพึงพอใจเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้บังคับผู้ใดพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมพี่น้องขอชื่นชมทีมผู้จัดเพิ่นพี่น้องทีมพลังบวกเนาะทีมพลังบวกของเฮาพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นมีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้พี่น้องนะ ที่เพิ่นมีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้พี่น้อง นี่คือโปรเจกต์ทูส่วนร่วมพี่น้องนะ โปรเจกต์สร้างงานสร้างเงินให้คนพี่น้องเอ้ย ถ้ามัธยมนะ ว่าดีมากๆเลยพี่น้องนะแต่มัธยมว่าดีมากๆเลยนะดีดีดีพี่น้อง บ่แม่นเว้าเอาเองบ่แม่นย่องกันเด้พี่น้อง ดีอีหลีพี่น้องนะ เพราะว่ามันสิส่งรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นเด้พี่น้องบ่มันใส่มือนี่มันก็สิห่างไปบ่แม่นพี่น้องนะ ขนนกกับขนนกกระจอกเทศพุ่นเนาะเฮือ <laughs> มันขนนกจอกธรรมดาเด้ขนนกกระจอกเทศพุ่นนี่ พวกน้องๆที่เพิ่นเข้ามาหางานหาเงินในวงน่ะยังสิได้ใส่หลายๆรุ่นพี่น้อง นะ เอาเว้าเรื่องนกแล้วผมก็มีเรื่องนึงพี่น้อง <laughs> คันเว้าเรื่องนกคนนกคนหยังแล้วก็มีเรื่องนึงพี่น้อง เรื่องเศรษฐีกับนกแก้วพี่น้อง <laughs> เรื่องเศรษฐีกับนกแก้วพี่น้องมีท่านเศรษฐีคนนึงพี่น้อง เพิ่นมีเงินหลายเด้ท่านเศรษฐีแม่นบ่ล่ะเพิ่นไปย่างตลาดเพิ่นไปพ้อนกแก้วนกขุนทองมา เพิ่นแล้วก็เลยซื้อมาเลี้ยงพี่น้อง ซื้อมาเลี้ยงเพิ่นก็ว้าวเศรษฐีเนาะพี่น้องเพิ่นขังใส่กรงทองเพิ่นเอาไว้เนาะ <laughs> ขังใส่กรงทองอย่างดีเลย โอ้ยสี <laughs> เอี่ยมพี่น้องเป็นจังได๋ <laughs> แต่ว่ามาอยู่ มามื้อนึงพี่น้องหรือว่าบ่มามื้อนึงน่ะก็อยู่ไปอยู่มานกน่ะมันบ่เป็นตาอยู่พี่น้องมันอยู่ในกรงน่ะ ทั้งๆที่กรงนั่นน่ะเป็นกรงทองพี่น้อง นะ อาหารการกินก็บ่ได้ขาดตกบกพร่องอีหยังพี่น้องนะถึงเวลาก็มีคนเอามาให้เพราะว่าเพิ่นเป็นเศรษฐีดี อยากกินก็ได้กินพี่น้องนะบ่ต้องตากแดดตากฝนบ่ต้องลำบากพี่น้อง แต่ว่าเป็นหยังนกมันคือบ่อยากอยู่พี่น้องเอาพี่น้องว่า กรงก็กรงทองพุ่นนี่พี่น้องนะ เมื่อมีโอกาสนะ มันสิอยากออกไปเลยพี่น้อง มันสิพยายามสิหนีไปจนได้นะพี่น้องนะ นี่แหละพี่น้องเนาะ สิ่งบางสิ่ง เรื่องบางเรื่องพี่น้องเนาะ เขาน่ะบ่อยากสิได้ดอกพี่น้องแต่ว่าเฮาเป็นผู้ขีดเส้นให้เขาย่างพี่น้องเนาะแม่นบ่ เฮาเป็นผู้ขีดเส้นให้เขาย่างเฮาก็ว่าเฮาเป็นผู้ใหญ่ล่ะพี่น้อง พยายามสิขีดเส้นให้เด็กๆเขาย่างพี่น้องแต่ว่าเด็กน้อยเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองพี่น้อง แม่นบ่ล่ะเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองพี่น้อง เขาก็อยากย่าง ในเส้น แล้วก็อยากย่างในความคิดของเจ้าของนั่นแหละพี่น้องนะ ก็รู้อยู่พี่น้องรู้อยู่ว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่หรือคนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยหวังดีพี่น้องหวังดีอยากให้ ลูกๆอยากให้คนที่เฮาฮักคนแพงน่ะไปสู่จุดหมายหมองเฮาที่เฮาวาดไว้ หรือว่าตั้งไว้นั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าบางเทื่อบางทีมันก็ บ่คือเฮาคิดพี่น้องนะ เพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างใจพี่น้องนะ บางคน ต่างคนต่างคิดต่างใจพี่น้องนะ บ่มีสัตว์ประเภทใดพี่น้อง ที่สิมักการกักขังพี่น้อง แม้แต่กระทั่งกักขัง บ่เป็นกักขังแต่ทางร่างกายพี่น้อง กักขังด้านความคิด ด้านปัญญาด้านความแสดงออกพี่น้องนะ บ่มักพี่น้องบ่มักมันสิพยายามบูแหกหนีเลยพี่น้องนะ ก็ให้คิดเอาดีๆนะพี่น้องเนาะถ้ารักลูกฮักลูกฮักเต้าก็ฮักให้มันถึกทางพี่น้องเนาะ ฮักให้มันถึกทางพี่น้อง บ่แม่นพ่อแม่แม่นมักแนวนี้แม่นบ่พ่อกับแม่มักอยากให้ไปแนวนี้แนวนี้ แต่ว่าลูกเพิ่นบ่เขาบ่มักพี่น้องเขามักไปทางนึง แม่นบ่ล่ะ พ่อแม่เนี่ยอยากให้เป็นครูเป็นนายอยากให้เป็นเจ้าเป็นนายคน อยากให้ไปอันนั้นอันนี้แม่นบ่ แต่ว่าลูกเขาบ่มักแนวนั้นพี่น้องเขามักไปอีกทางนึง เอาสมมุติง่ายๆพี่น้องเนาะพ่อกับแม่อยากให้ลูกนะ ไปเป็นครูไปเป็นตำรวจแต่ลูกบ่มักลูกมามักเป็น เอาวิศวกร เป็น นักวาดเขียนแม่นบ่ แม่นพี่น้องที่ซุกอยู่ไปไหนเขาก็ไปก็ไปซ้ำนั่นแหละพี่น้องนะ ไปก็ไปเพราะซ้ำนั่นแหละพี่น้อง คือมันบ่เต็มใจไปใจมันบ่ให้พี่น้องนะ พี่น้องก็น่าที่ ต้องแยกถอยออกมาซะก่อนแม่นบ่ล่ะถามมึงก่อน ว่ามักแบบใดแม่นบ่ เอามักแบบนี้สิเอาลองมึงก่อนแม่นบ่ พี่น้องต้องลองให้เขาลองมึงก่อนพี่น้อง นะ บ่แม่นสิไปหักดิบโลดเนาะ <laughs> ก็รู้อยู่ดอกพี่น้องรู้อยู่ว่าหวังดี รู้อยู่พี่น้องรู้ว่าหวังดีนะ รู้อยู่ว่าหวังดีแต่ว่า บางเที่ยวความหวังดีมันก็อาจจะไปทำลาย จิตใจเขาพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยสมัยซุมื้อนี้มันสมัยใหม่พี่น้อง สมัยใหม่การเรียนรู้มันกว้างขวางพี่น้องนะกว้างหลายอีหลีกว้างหลายอีหลีพี่น้อง โลกเนี่ยมันแคบแค่น้อยเดียวพี่น้องนะ โลกสมัยนี้แคบน้อยเดียวพี่น้องแคบโลกสมัยนี้บ่ได้นั่นเด้ โลกมันแคบพี่น้อง <laughs> บ่แคบจังได๋โลกอยู่ในมือเฮาพี่น้องซุมื้อนี้นะเอาพี่น้องจะเห็นทางไหนพี่น้อง กดเข้าไปพี่น้องนะ Google นะ เห็นหมดพี่น้องในโลกนี้นะนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าคนมันทันกันพี่น้อง แล้วคนมันก็ คือแสดงคันเฮาเว้ามีเหตุมีผลเนี่ยเขาก็ยอมรับฟังเฮาพี่น้องคนสมัยนี้แต่ถ้าใส่อารมณ์พี่น้อง นอกจากเขาว่าฟังแล้วเขายังบ่นับถืออีกเลยพี่น้องอีหลีมันเป็นจังไดล่ะพี่น้องมันบ่คือโลกสมัยเก่าเด้พี่น้องนะ <laughs> คันโลกสมัยเก่าเนี่ยคันผู้เฒ่าเว้าแนวใดโอ้ยฟังเบิดพี่น้องแม่นบ่ ต้องเสียฟังผู้เฒ่าแม่นบ่ล่ะแต่โลกสมัยซุมื้อนี้มันกลับกันพี่น้องมันกลับกันเนาะ อยากให้เปิดใจกว้างๆจักหน่อยนะ อยากให้รับฟังความคิดเห็นของเด็กน้อยนะพี่น้องบ่แม่นเอาอารมณ์เจ้าของมาตัดสินพี่น้อง มันที่ นอกจากที่ทำลาย หลายๆอย่างแล้วเนาะพี่น้องมัน ไทบ้านท่ายมก็อยากเว้าไปหลายพี่น้องเนาะ เพราะว่า ก็คือเฮาเห็นนั่นล่ะพี่น้องนะ เด็กน้อยสมัยสมัยนี้เขากล้าแสดงออกพี่น้อง กล้าแสดงออกกล้าแสดงความคิดเห็นพี่น้อง กล้าแสดงออกกล้าแสดงความคิดเห็นนะ เอาพี่น้องไล่กลับไปดูบ้าง30-40 ปีก่อนเห็นบ่ เด็กน้อยบ้านนอกน่ะ มีบ่15-16 ปีที่กล้ามาออกร้องเพลงบ่มีพี่น้องบ่มีนะแต่ซุมื้อนี้พี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องมีแม่นบ่มีพี่น้องนะ คือมันเท่าเทียมนะพี่น้องซุมื้อมันเท่าเทียมมันเท่าเทียมพี่น้องมันเท่า ในด้านการความคิดปัญญานะมันเท่าเทียมกันพี่น้องนะ บ่แม่นว่าเฮาเกิดก่อนสิรู้มันตัวอย่างนะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่แม่นเฮาสิ ต้องคอยระเบียบเอาต้องเอาแบบนั้นต้องเอาแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ต้องเฮ็ดแบบนั้นมันบ่แม่นพี่น้องนะ คันคิดแบบนั้นก็ให้คิดใหม่พี่น้องนะ ก่อนที่เฮาพวกเฮานะ บอกพ่อแม่ๆเราพี่น้อง ก่อนพวกเฮาสิเสียคนที่เฮาฮักไปพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่พี่น้องเนาะให้รับฟังนำแน่พี่น้องเปิดใจกว้างๆ เปิดใจกว้างๆรับฟังเวลาลูกเว้าพี่น้องนะ ถ้าเฮาเปิดใจรับฟังเขาเว้า เวลาเขามีปัญหาพี่น้องเขาก็จะหันมาหาเฮาพี่น้อง แต่ถ้าเฮาบ่เปิดใจรับพี่น้อง เวลาเขามีปัญหา เขาจะบ่หันหน้ามาหาเฮาเลยพี่น้องเขาจะหันมาเข้าไปหาหมู่พี่น้อง ถ้าเกิดไปถึงหมู่บ่ดีล่ะพี่น้องเอา หมู่พาไปเสพยาเสพติดล่ะ หมู่พาไปเป็นโจรเป็นขโมยล่ะพี่น้อง จบแม่นบ่พี่น้องอนาคตเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็อยากให้เปิดใจกว้างๆนะพี่น้องเด้อ ทำตัวให้เป็นหมู่เดียวกับลูกโลดพี่น้องเป็นหมู่เดียวกับลูกนะ อย่าทำตัวเป็นผู้มีอำนาจ <laughs> อย่าทำตัวเป็นผู้มีอำนาจพี่น้องอย่าบ้าอำนาจพี่น้องเนาะอย่าบ้าอำนาจ <laughs> เอาแล้วนะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ไทบ้านท่านยงกับฝากให้นะพี่น้องเด้อฝากเข้าไป นี่ซับข่าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมให้น้ำแน่พี่น้องมักแนวไหนพี่น้องกับโพะลงพี่น้องเนาะก็ขอให้พี่น้องมีความสุขพี่น้องมีความสุขความเจริญอยู่ดีกินแซ่บพี่น้องเนาะ ก็ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้อ สำบายดีพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับพ้อกันไหมพี่น้องพ้อกันไหม